ในบรรดาปัญหาเรื่องของไขมันส่วนเกิน หรือเรื่องของปัญหาเรื่องของสัดส่วนนะคะ ปัญหาหนึ่งที่หมอมักจะได้รับคำถามจากคนไข้ก็คือเรื่องของเซลลูไลท์หรือเจ้าผิวเปลือกส้มค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพนิดาจันทร์สุภรินทร์จาก ADDLIFE Clinic นะคะ topic ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเซลลูไลท์ค่ะ เซลลูไลท์หรือเจ้าผิวเปลือกส้มนะคะ เป็นปัญหาที่กวนใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ วันนี้หมอก็เลยจะมาพูดให้เราทราบถึงว่าเซลลูไลท์คืออะไรนะคะ มีสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง และเราสามารถจะดูแลรักษาเจ้าเซลลูไลท์ได้อย่างไร เชิญรับฟังจากคลิปนี้กันได้เลยค่ะ ผิวหนังตามปกติของคนเราก็จะมีความเรียบเนียน smooth ดูน่าสัมผัสใช่ไหมคะ แต่ในบางครั้งเรากลับพบว่าผิวบางบริเวณมีลักษณะเป็นขรุขระคล้ายๆกับผิวเปลือกส้ม นั่นแหละค่ะก็คือเจ้าเซลลูไลท์นั่นเองนะคะ องค์ประกอบของการเกิดเซลลูไลท์นั้นเกิดมาจากอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังที่เราเรียกว่า subcutaneous fat tissue นะคะ มีการเกาะตัวกันเป็นก้อน รวมถึงมีการดึงรั้งของพังผืดใต้ผิวหนังนะคะ จึงทำให้เราเห็นว่าผิวเนี่ยมีความไม่เรียบและก็ขรุขระ อย่างที่เราเรียกว่าผิวเปลือกส้มนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบริเวณที่จะเกิดเซลลูไลท์ก็จะได้แก่บริเวณก้น สะโพก หรือบริเวณหน้าท้องนะคะ โดยที่พบว่า 80% ของคนที่เป็นเซลลูไลท์เนี่ยจะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายค่ะ ในการแบ่งระดับความรุนแรงของเซลลูไลท์นะคะ ก็สามารถแบ่งคร่าวๆได้ 3 เกรดค่ะ ระดับที่1นะคะก็คือระดับเริ่มต้นนะคะ ก็คือจะเป็นเซลลูไลท์ที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราดูผิวก็ยังดูเรียบอยู่นะคะ แต่เมื่อไรที่เราจับผิวหรือบีบผิวขึ้นมาจะเห็นเป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำนั่นก็คือระดับที่1ค่ะ ส่วนระดับที่2ของเจ้าเซลลูไลท์ก็คือระดับปานกลางนะคะ ระดับปานกลางก็จะมีลักษณะที่มากกว่าระดับแรกขึ้นมานิดนึงก็คือจะเกิดเซลลูไลท์ให้เห็นได้แม้ว่าเราจะไม่ได้บีบผิวขึ้นมานะคะ แต่จะเป็นในบางอิริยาบถค่ะ อย่างเช่นเวลาเรายืนขึ้นนะคะ แต่เมื่อเรานอนลงหรือมีการ relax นะคะ เจ้าผิวเปลือกส้มก็สามารถหายไปได้เองค่ะส่วนในระดับสุดท้ายนะคะก็คือระดับที่3เป็นระดับที่มีความรุนแรงนะคะ เซลลูไลท์จะสามารถเห็นได้ในทุกอิริยาบถนะคะ ไม่ว่าเราจะยืนนอนหรือนั่งนะคะสำหรับสาเหตุของการเกิดเซลลูไลท์ที่แท้จริงนะคะ เราอาจจะไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะคะ เนื่องจากมีปัจจัยมากมายจริงๆนะคะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเซลลูไลท์ค่ะ ในที่นี้หมอจะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆ เพื่อให้ทุกคนทำความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะคะปัจจัยแรกนะคะก็คือในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ ซึ่งมีฮอร์โมนหลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่มีผลต่อการเกิดเซลลูไลท์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ในเพศหญิงจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงกว่าเพศชาย นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไม 80% ของคนไข้ที่มีเซลลูไลท์นั้นจะเป็นเพศหญิงค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือฮอร์โมนอินซูลินค่ะ ฮอร์โมนอินซูลินจะสัมพันธ์กับการบริโภคอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยแป้งข้าวน้ำตาลค่ะ อินซูลินมีผลต่อ fat cell นะคะ ดังนั้นเมื่อเราบริโภคอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตมากขึ้น อินซูลินจะเพิ่มมากขึ้นและส่งผลทำให้เจ้า fat cell เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น ดังนั้นเซลลูไลท์ก็จะแย่ลงค่ะ ปัจจัยต่อมานะคะก็คือในเรื่องของพันธุกรรมค่ะ ในบางคนนะคะก็จะมีในเรื่องของพันธุกรรมที่ทำให้เป็นเซลลูไลท์ได้ง่ายกว่าคนอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยภายในซึ่งเราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์ค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทั้งการบริโภคนะคะ การออกกำลังกาย การพักผ่อน ความเครียดนะคะ เหล่านี้ก็เป็นสาเหตุของเจ้าเซลลูไลท์ได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เราพอจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดเซลลูไลท์กันแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลและรักษาเซลลูไลท์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราไม่สามารถจะกำจัดเซลลูไลท์ไปได้ทั้งหมด 100% นะคะ แต่เราสามารถดูแลให้เซลลูไลท์ดีขึ้นได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะในเรื่องของการบริโภคค่ะ อาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตแป้งข้าวน้ำตาลนะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดฮอร์โมนอินซูลินเพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ หมอจะแนะนำว่าการบริโภคอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเราควรบริโภคให้พอเหมาะนะคะ ไม่ควรบริโภคมากเกินไปค่ะ เพราะจะเป็นสาเหตุทำให้ฮอร์โมนอินซูลินเพิ่มสูงขึ้น และเซลลูไลท์ก็จะแย่ลงนะคะสำหรับคำแนะนำอีกอันนึงนะคะ ในการที่จะลดฮอร์โมนอินซูลิน นั่นก็คือการทำ intermittent fasting diet ค่ะ ก็จะสามารถช่วยควบคุมให้อินซูลินลดลงได้นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือการดื่มน้ำค่ะ เราควรดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อย 1.5-2 ลิตรในแต่ละวันนะคะ ก็จะช่วยทำให้เซลลูไลท์ดีขึ้นได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ อย่างที่เราทราบนะคะว่าถ้าเราอยากสุขภาพดี ก็ควรจะออกกำลังกายให้เป็นประจำสม่ำเสมอใช่ไหมคะ ในเรื่องของเซลลูไลท์ก็เช่นกันค่ะ การออกกำลังกายจะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่จะทำให้เซลลูไลท์ดีขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะ การไหลเวียนโลหิตบริเวณใต้ผิวหนังที่ดีขึ้น ก็จะทำให้การบวมน้ำลดลง เซลลูไลท์ก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ก็คือในเรื่องของความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ เมื่อเกิดความเครียดขึ้นนะคะ ในร่างกายเราจะเกิดฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้นค่ะ เมื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้นนะคะ ก็จะมีผลโดยตรงทั้งฮอร์โมนอินซูลินที่สูงขึ้นด้วย รวมถึงโกรทฮอร์โมนที่ลดลงค่ะ อันเป็นปัจจัยทำให้เซลลูไลท์นั้นแย่ลงด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรลดปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดค่ะ รวมถึงการนอนหลับพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพให้เพียงพอด้วยเช่นกันค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่เข้ามาช่วยเสริมนะคะ ในการดูแลเรื่องของเซลลูไลท์ให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เครื่องเลเซอร์ที่ปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุนะคะ หรือ Radio Frequency นะคะโดยที่หลักการก็คือจะเป็นตัวช่วยในการไหลเวียนของเลือดนะคะ ลดการบวมน้ำนะคะ อันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเซลลูไลท์ เซลลูไลท์จึงดูดีขึ้นค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ หมอก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่มองหาการดูแลรักษาเจ้าเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้มกันอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดี ๆ จากทางแอดไลฟ์กันนะคะ